ใกล้ๆหน่อย ไอโฟนแม่
ปล่อยเลย
โฟนแม่งถ่ายชัดดี
ปล่อยเลย
เดี๋ยวจะทำให้ช็อตนี้อ่ะ มันจะได้ดูเห็นเลย คุ้นเลย
มันใส่สร้อยด้วยเหรอพี่ มันใส่สร้อยเหรอ
ใส่เสื้อวินกลับด้านอ่ะ
นั่นน่ะสร้อยคอมันหรือเปล่าแดงๆเหลืองๆอ่ะ
เดี๋ยวไปดูตั้งแต่วินแส
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ คอไอ้นั่นไอ้มัน แขวนไอ้นั่นพี่
คนเมาเมา
แขวนบัตรโทรบัตรไอ้ซองใส่โทรศัพท์
เราเดี๋ยวมันเมาอะไรไม่รู้ อย่าเอ้ย
เดี๋ยวพี่ถอยไปอีกไหมพี่ถอย พี่ถอยไปไหนมัน
มา
สะพายกระเป๋า
ไม่สบาย
เสื้ออะไรวะ
เสื้อกั๊ก
ข้างในอ่ะข้างใน
ข้างนอกมัน
พี่พี่ถอยไปที่มันใส่รองเท้าอะไรพี่
โอเค
ถอยไป
เอาไปเยอะเลย เยอะตัว
เอาเลย
มาแล้วมั้งเดี๋ยวมันก็เดินมา เฮ้ยเดินหายไปเยอะแล้วกันวะ มาแล้ว
ไม่เกิน2 อาทิตย์เดี๋ยวก็มาอีก
ไอ้ลุงดูดิเนี่ยลุงเผื่อจำหน้าได้ไหมเด็กวินด้วยกัน คุณไหม เด็ก
ไม่ใช่คนแถว
วินที่ลุงคุมอยู่เปล่า
ไม่ใช่ไม่เคยเห็นเลย
ฮะ ใส่หมวกไม่น่ายากหรอกเนี่ย
เห็นหลังเสื้อไหมพี่
ฮะ ไม่เห็นเลยจะให้เห็น
ข้างหลังมันไม่เห็น
ไม่มันกลับเสื้อเลย วินตาทองหรือเปล่าวินตาทองมีอยู่ตัวนะแม่งไปจี้เขาอะ
หมวกมัน
ไหนดูต่อ